เอาด้ามมันนะครับพอ เราขีดมันไปแล้วก็เอาด้ามมัน กดซะหน่อย มันจะได้ติดนานๆนะคะ แค่นี้แหละ ก็ดูทำให้หน้าเราดูดีมีราศีขึ้นมานะคะ ถ้าไม่แต่งมันก็ดู เหมือนเกี้ยงๆไปแต่วันนี้อยากแต่งนะเพราะว่าฝนมันตกไม่มีอะไรทำนะคะ ช่วงชีวิตที่ตอนที่อยู่ ใน การที่เราอยู่ในอเมริกาช่วงหนึ่งเนาะ หลายปีมากนะคะที่อยู่ที่นั่นเนาะแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้การมีชีวิตเอาตัวรอดกับการอยู่ต่างประเทศเป็นยังไงเราก็เหมือนกับผีน้อยในอังกฤษนั่นแหละ ผีน้อยในเกาหลีนะคะ ทุกคนมีการ ใช้ชีวิตหลากหลายมากๆเลยนะคะที่อยู่เมืองนอกเนี่ยนะ <coughs> คือจะรัดกุมก็ตรงที่ว่าทุกคนถ้าใครอยากจะอยู่ให้ได้อยู่อย่างมี เขาเรียกว่าอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอยู่อย่างมีถูกต้องตามกฎหมายทุกคนต้องทำการแต่ถ้าไม่แต่งงานนะคะเป็นทางรัฐเขาก็จะ ต้องมีงานการเป็น ที่มีเจ้านายรับรองหรือว่าบริษัทรับรองนะคะว่าบุคคลคนนี้ทำงานที่นี่ขอใบเขียว ขอ green card ได้นะคะภาษาอังกฤษเรียก green card นะคะทุกคนเรียก green card ID หรือว่า work permit เนาะ พอหลังจากนั้นแต่อีกสัก10 ปีหรือ 5-6 ปีนะคะถ้าอยู่นานๆก็สามารถขอยื่นเป็น American Citizen ได้แล้วเราก็ไปสอบไว้นะคะสอบครั้งหนึ่งไม่ผ่านครั้งสองไม่ผ่านก็สอบมันจนผ่านนะคะ ถ้ามี บริษัทเป็น ร้านอาหารเพื่อนรับรองสามารถอยู่ได้ยาวๆนะคะเราก็เสียภาษีให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะถ้าไม่เสียภาษีใบเสียภาษีไม่มีเขาก็ไม่อยากให้เราได้เป็นพลเมืองของเขาด้วยนะคะมันก็มีหลายแบบนะคะบางคนแต่งงานนานจนจะเลิกกันอยู่แล้วลูกโตเรียนจบมหาลัยยังเป็น green card เท่านั้นอยู่เลยนะคะยังไม่ได้สอบ citizen อะไรเลยนะคะบางคนเขาก็ขวนขวายนะคะว่าเราต้องเป็นถ้าเรามีอาชีพมีงานการทำหักภาษีหน้าที่จ่ายตอนที่มีรายได้เท่าไหร่นะคะเราต้องรายงานแต่อยู่เมืองไทย ไม่ค่อยได้ทำยื่นภาษีเงินได้กันนะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่เมืองไทยอ่ะ ส่วนใหญ่บางคนน่ะกลัวนะคะ กลัวเสียภาษีเนาะ เขาก็จะบอกว่าขายนั่นขายนี่ก็อย่าแจ้ง อย่าทำอะไรที่ให้เสียภาษีเยอะนะคะ ถ้าเป็นมูลค่าสูงนะคะ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นกันเนาะไม่เข้าใจเลยค่ะ ว่าพอเราไปทำประเมินที่ดิน บวกกับธุรกิจเป็นตึกเป็นอะไรอยู่ในนี้ จะถูกหักภาษีอย่างนั้นนี้ ขนาดนี้ยังกลัวที่จะจ่ายแล้วเราไปคิดแบบไหนถึงจะทำงานเป็นนักธุรกิจได้ สามารถใช้เงินรายได้นั้นมาซื้อรถ ประจำตำแหน่งปีละคันก็ได้2 คัน 3 คันก็ได้ให้กับคนที่อยู่ในบริษัทเรานะคะ อันนี้เป็นการหลีกเลี่ยงภาษีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีรถใช้เต็มถนนไปหมดเลยนะคะ บริษัทที่เป็นอยู่ในเมืองไทยเรานะคะ เขาก็ใช้วิธีหลีกเลี่ยงแบบนี้ด้วยเนาะ เราพูดไปมันก็เหมือนกับว่าเอา ทำไมคนที่เพิ่งจะเปิดบริษัทหรือมีบริษัทมาเนี่ยถึงต้องออกรถมาใช้กันนะคะ เพราะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ แจ้ง รายจ่ายภาษีเงินได้กับทรัพย์สินที่จะใช้ในบริษัทที่แจ้งได้นะคะ คุยแป๊บเดียวหรือว่าเราอะไรแป๊บเดียวมันจะ20 นาทีแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้เล่าเรื่อง ที่อยู่เป็นการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาหรือใน ญี่ปุ่นเลยนะคะ ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมี การที่พอเราไปเมืองหลายเมืองมากที่ได้เที่ยวนะคะ มันก็เป็นการที่เราใช้ชีวิตแบบ ตอนที่ มัน